All New Toyota Veloz Crossback เป็น 3 มิติแต่ Air Intake เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง มี Sequential ด้วย เฮ้ยลายนี้ผมว่าดูโดดเด่นกว่า ยาวแบบนี้ รู้สึกว่าตัวท็อปเนี่ย เฮ้ยดูหรูนะนี่คุณดูจออ๋อเป็นไง มี 1 ช่อง 1 ช่อง ช่องเล็กนิดอึดอัดแต่ถ้าเกิดเราถอยสุดล่ะ อันนี้คือ setting ที่ผมว่านั่งกำลังสบายเลย นี่คือเบาะแถว3ชั้นก็ให้มาเยอะมาก ระบบ Toyota Safety Sense Lane Keeping มี Blind Spot มีกล้องมองรอบคัน310องศามี เฮ้ย ไฟเลี้ยว LED นะฮะ มี LED Light Guiding All New Toyota Veloz อยู่ในมือ Cokey P เรียบร้อยแล้ว โหชแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ All New Toyota Veloz เลย เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ ราคาค่าตัวน่าจะทราบกันแล้วนะ แต่วันที่มาถ่ายยังไม่ทราบนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวพรีเมียมหรือตัวท็อปนะบอกเลยว่ารถยนต์คันนี้เป็น MPV 3 แถว 7 ที่นั่งที่เรื่องของออปชันเรื่องของการดีไซน์ผมว่าผ่านนะครับภายในเนี่ยดูดีไม่หยอกเลยนะครับและที่สำคัญเลยคือหลาย ๆ อย่างที่คู่แข่งเขายังไม่มีคันนี้มีทั้งหมดนะระบบ Safety Sense ต่าง ๆ นะครับไฟหน้า LED ตามระบบไฟเลี้ยว Sequential นะครับด้านท้าย LED Light Guiding แบบยาว แล้วก็ด้านท้ายไฟเลี้ยว LED เช่นเดียวกัน มี Ambient Light มีกล้องมองรอบคัน 360 องศานะครับมีเซ็นเซอร์มีต่าง ๆ ครบเลย ผมบอกเลยว่าเฮ้ยน่าเล่นนะสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวที่งบอาจจะยังไม่ถึง 1 ล้าน หรือยังแบบซื้อ Fortuner ไม่ไหว คันนี้น่าสนใจแน่ ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมรอบคันกันแบบละเอียดยิบเลยว่าเบาะทั้งหมดภายนอกภายในนั่งใช้งานจริงแล้วเป็นอย่างไร ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง VP ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ Eco Blue สุดยอดนวัตกรรมฟิล์มเซรามิกกรองลดความร้อนสูงสุด ให้คุณมั่นใจว่าเย็นทันทีที่ติดตั้ง ฟิล์มกรองแสง Eco Blue เพื่อชีวิตที่เย็นกว่า เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะฮะ เราไปดูรีวิวรอบคัน All New Toyota Veloz ตัวพรีเมียมกันเลยครับ นี่คุณผู้ชมคันนี้นะฮะ All New Toyota Veloz นะครับก็เป็นตัวพรีเมียมนะเมื่อกี้ผมถ่ายตัว Smart ให้ดูแล้วนะฮะหรือตัวเริ่มต้นผมบอกเลยว่า Smart ก็คุ้มนะครับแต่นี่คือตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับเรื่องของออปชันเรื่องของอะไรต่างๆจะต่างกันนิดเดียวนะครับแต่คันนี้นะฮะบอกเลยว่าเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยเทียบใน segment MPV Sizing นี้เนี่ยคันนี้เยอะมากนะ Toyota Safety Sense เนี่ยใส่มาให้แบบแน่น ๆ เลย ต้องเล่าเท้าความให้นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่มาดู Cokey P สำหรับ All New Toyota Veloz รุ่นนี้ก็จะเป็น sizing ตัวถังแบบ MPV 7 ที่นั่งที่ถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่ง Mitsubishi Xpander หรือว่า Suzuki Ertiga หรือ XL7 นะ Ertiga อาจจะเทียบไม่ได้เพราะว่าราคาเขาถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเทียบกับ XL7 หรือ Xpander Cross อะไรประมาณนั้น เพราะว่าตัวท็อปเขาบอกมาว่าไม่เกิน 900,000 นะครับ วันที่มาถ่ายนี้ยังไม่ทราบราคานะ แต่ผมบอกเลยว่าราคาน่าจะดีแน่นอนนะครับ ออปชั่นใส่มาให้เยอะมาก ในส่วนของ All New Toyota Veloz คุณผู้ชม ถ้าเทียบกันกับสมัยก่อนนะครับเขาก็จะทำตลาดในส่วนของ Toyota Avanza ใช่ไหม แล้วก็ตลาดต่างประเทศเนี่ย Avanza นะครับ ตัวที่มันเป็นท็อปเนี่ยก็จะเป็น Veloz แต่ครั้งนี้นะครับเขายก Veloz ออกมาเป็นอีกรุ่นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เรื่องของ Dimension ถ้าเทียบกันกับ Avanza นะครับ คันนี้กว้างยาวสูงใหญ่ขึ้นทุกมิติ นะฮะ ground clearance คันนี้ 206มิลลิเมตรสามารถลุยได้สบายๆนะครับ คือคุณอยากได้รถครอบครัวที่งบประมาณอาจจะยังไม่ถึงล้าน คันนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็เราอยู่กับสีบรอนซ์เงินแบบนี้ ผมว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบ เพราะว่าเส้นสายชัดเจนนะรวมไปถึงเรื่องของการดีไซน์ที่มันชัดมากๆเวลาแสงลง นี่คือตัวท็อปนะ รุ่นพรีเมียมนะครับ All New Toyota Veloz นี่คือด้านหน้าตรง เดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกรายละเอียดกันดีกว่า ในส่วนของฝากระโปรงอันนี้ชัดเจนเลยนะเวลามีแสงลงมา ตัวฝากระโปรงเนี่ยจะมีบาร์ยกขึ้นมา ซึ่งเวลาเราขับอยู่ในรถยนต์เนี่ย คุณจะรู้สึกถึงว่ามีมัดกล้ามนะฮะเส้นตรงนี้ยกขึ้นมา ฝากระโปรงมี 2 เส้นนะครับ แล้วก็ชุดโคมไฟหน้าอันนี้ตั้งแต่ตัว Smart แล้วนะครับ LED เต็มระบบไฟเลี้ยวมี Sequential ด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นไฟวิ่ง ก็จะเหมือนพวก Lexus เหมือนพวกอะไรที่แบบรถแพงๆอ่ะ เห็นป่ะ คือบอกเลยว่าน่าจะคุ้มค่าเลยนะครับ ชุดโคมไฟหน้าอยู่ด้านบนแบบนี้ ไฟหน้าเปิดปิดนะปรับสูงต่ำออโต้มีมาให้แล้วนะเป็น LED แสงสีขาว ด้านบน ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยว LED Sequential นะครับขอบด้านข้างเขียน Veloz เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็คิ้วด้านบนเนี่ยเป็นโครเมียมลากยาว คือคิ้วตรงเนี้ย เขาจะลากยาวเชื่อมกันไปถึง ด้านหลังเลยนะครับในส่วนของโลโก้นี่ Toyota ขนาดใหญ่นะครับตรงนี้จะเป็นตัว Gloss Black เป็น 3 มิติแต่ Air Intake เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง รุ่นนี้จะมีกล้องมองรอบคัน360องศามาให้ด้วย อันนี้คือกล้องด้านหน้าก็ซ่อนเนียนในระดับหนึ่ง นะครับในส่วนของกรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลย นะแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะมีครีบมาให้แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น warm light นะยังไม่ใช่แสงสีขาวนะเป็นแสง warm light ตรงนี้ขนาดใหญ่ตีโป่งออกมา ก็จะมีมิติขึ้นนะครับ Air Intake ด้านล่างตรงนี้เป็นลักษณะแนวนอน นะครับเป็นสีดำแนวนอนแบบนี้ ชิ้นตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมีการแซมพลาสติกสีดำด้านเข้ามา detail เขาเยอะนะ detail ด้านล่างนะครับมีแผ่นยางตรงนี้ด้วย นี่ก็ลุยๆนิดนึงนะครับเวลาเจออะไรมันก็จะได้กันได้ นะครับโอเคนี่คือด้านข้างผมว่าสีเนี่ยเส้นสายชัดเจนมากแล้วก็สวยในระดับหนึ่งเลยด้านหน้าตรงของ All New Toyota Veloz คุณดูนี่ สวยอยู่นะ คือผมถือว่าหน้าตาดีเลยนะ ออปชั่นก็ดี ส่วนของด้านข้างเนี่ย พออยู่ตรงนี้เห็นป่ะ พูดถึงเรื่องของมิติตัวถังก่อนละกันสำหรับ All New Toyota Veloz คันนี้ ความยาวโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 4,475 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,750 มิลลิเมตร ความสูง 1,700 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตร สั้นกว่า Xpander นิดนึงนะเปรียบเทียบกันได้เลย ซึ่งมันก็ใหญ่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะแล้วก็ ground clearance 205 มิลลิเมตร shoulder line ตรงนี้ชัดเจนมาก เส้นโครเมียมเนี่ยลากยาวไปจนถึงด้านหลัง รุ่นท็อปตัวนี้คุณจะได้ล้อลวดลายแบบนี้ ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ยจะเป็นอีกลายหนึ่งเฮ้ยลายนี้ผมว่าดูโดดเด่นกว่านะครับก็ตามแบบฉบับเนาะ ตัวท็อปเนาะแล้วก็ขนาดเนี่ยจะต่างกันด้วยตัวเริ่มต้นเนี่ย16 ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น 17 นิ้วนะครับและยาง 20550 R17 ดิสเบรก4ล้อ ดิสเบรก4ล้อมีมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว นี่คุณดูตัวขอบตัว two-tone ตรงนี้ ในโป่งซุ้มล้อก็จะมีการเก็บงานมาให้ดีใช้ได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาลงด้วยนะเนี่ย ชายประตูตรงนี้นะฮะเป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็อันนี้มีการเสริมเข้ามานะเป็นสีดำด้านมือจับเปิดประตูนะฮะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ย ติดมาให้ตรงประตูตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มเรื่องทัศนวิสัยกระจกมันจะใหญ่ขึ้นนะครับกล้องมองรอบคัน360องศาไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ LED เต็มระบบรุ่นนี้จะมีกล้องนะฮะ Wide Angle Camera อยู่ด้วยเพราะว่ามี Toyota Safety Sense นะระบบความปลอดภัยนี่ก็แน่นเหมือนกันเดี๋ยวขับเป็นไงเดี๋ยวลองให้ดูนะครับมือจับตรงนี้เลยสีเดียวกันกับตัวรถเป็น keyless ซึ่ง เวลาพกกุญแจไว้ที่ตัวเนี่ย กดตรงนี้นะครับก็จะล็อกรถออโต้นะตัวกระจกมองข้างเนี่ยพับออโต้ด้วยแล้วเวลาปลดล็อกเนี่ยก็แตะตรงนี้ นะแตะตรงนี้ไม่ได้นะ อันนี้ด้านข้างนะครับ All New Toyota Veloz นะเบาะ3แถว7ที่นั่งก็ เดี๋ยวลองนั่งให้ดูว่าเป็นไง อีกดีไซน์หนึ่งคุณผู้ชมคือโป่งซุ้มล้อตรงเนี้ย ตอนแรกนึกว่าติดเรื่องของการตกแต่งเพิ่มแต่นี่คือดีไซน์ของเขานะเสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูแน่นขึ้นล้อด้านหลัง นะครับดิสเบรก4ล้อเนาะสเปคเดียวกันเลยนะครับ205 50 R17 กระจกแถว3ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตัวโครเมียมนั้นลากมาถึงตรงนี้เลยส่วน rack หลังคานะเป็นสีแบบนี้นะรุ่นนี้ยังไม่มีซันรูฟนะแล้วก็ตัวเสาอากาศเป็น shark fin นะครับรุ่นนี้มีตัวสปอยเลอร์ตรงนี้เสริมมาให้นิดหนึ่งนะถ้าเป็นตัว Smart เนี่ย จะไม่ยื่นมาแบบนี้อันนี้คือกำลังสวยเลยนะครับมีพลาสติกสีดำด้านหุ้มมา ที่ฉีดกระจกหลังไฟเบรกหน่วยที่3กระจกหลังเนี่ยมีตัวไล่ฝ้ามาใบปัดน้ำฝนมีมาครบนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวด้านหลังก็เป็น LED เต็มระบบ LED Light Guide เนี่ยมีมาให้ หมดเลยนะครับโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ นะครับ Tech Veloz แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟทับทิมด้านหลัง พอมันอยู่กับตัวถังแบบเนี้ย ชัดนะชัดเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับเหมือนกันตั้งแต่ตัว Smart หรือตัวพรีเมียมปลายท่อออกขวานะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำด้าน กล้องหลังตรงนี้รุ่นนี้จะมีกล้อง360องศาด้วย ฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้าคุณผู้ชมยังเป็นแบบนี้ ราคาเท่านี้คุณผู้ชมได้เท่านี้ก็โอ้โหถือว่าเยอะแล้วนะฮะตัวโช้คซ้ายขวาเลย นะครับแล้วก็ตัวการเก็บงานเนี่ยนี่คือพลาสติกสีดำนะฮะดำด้านๆนิดนึงเวลาคุณพับเบาะแถว3แบบเรียบแบบเนี้ย การเก็บสัมภาระก็จะประมาณนี้นะครับคือมันไม่ได้แบบเรียบนะมันจะมียกขึ้นมานิดนึง ด้านหลังจะมีตัว partition เป็น box พลาสติกนะครับเก็บของมีไฟส่องสว่างนะครับที่เท้าแขนมีที่วางแก้วทั้งซ้ายและขวาเลย เปิดลงมา นี่นะฮะ มีที่เก็บแม่แรงเก็บแรงต่างอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะ spare tire อ๋อนี่ยางอะไหล่นะครับ โอเคมีมาให้ครบๆนะครับ ด้านหลังเป็นพลาสติกหุ้มอย่างดี โอเค ประมาณนี้นะครับภายนอกคือถ้าเกิดเทียบความแตกต่างระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมเนี่ยล้อชัดเจนนะส่วนพวกไฟเลี้ยวไฟแรงต่างเหมือนกัน นี่เราไปดูภายในกันต่อ ภายในเนี่ยอย่างแรกเลยที่ชอบนะ Ambient Light นี่คุณดูมี Ambient Light มาให้ด้วยนะทั้งแผงประตูแล้วก็ แผงแดชบอร์ดตรงกลาง นะครับแผงประตูนี้ตัวพรีเมียมนะครับเหมือนกันเลยคือเป็นพลาสติกขึ้นรูป แบบนี้อันนี้ก็เป็นตัวพลาสติกนะครับขึ้นรูปเป็นลวดลายแบบตะเข็บหนังสีขาวนะฮะมือจับเป็นตัวโครเมียม พลาสติกเป็นลวดลายคาร์บอนพลาสติกทั้งหมดนะแต่ทำคนละลวดลายกัน ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์สีขาวนะครับที่วางเหรียญ แบบนี้กระจกลงไฟฟ้า4บานแต่จะ one touch แค่คนขับ กระจกนะฮะปรับไฟฟ้าแล้วก็เวลาพับเนี่ยเวลาล็อกรถ พับออโต้ด้วย นะครับส่วนที่วางขวดเนี่ยมีมาให้3ช่อง เป็นพลาสติกทั้งหมดเนาะ ประตูองศาเปิดได้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ตัวบันไดก็จะเป็นสีดำ นะครับที่แป้นเหยียบแป้นคันเร่งก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับวางกุญแจวางต่างๆแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปรับมือ นะครับตัวเบาะนั่งเนี่ย3แถว2แถวคู่หน้าจะเป็นหนังสังเคราะห์ผสมกับตัวผ้านะแต่ถ้าเกิดเป็นเบาะแถว3เนี่ยผ้าอย่างเดียว นะครับด้านบนนี้หนังสังเคราะห์นะ stitching สีออกแนวแบบ เงินเงินนิดนึงนะฮะถัดลงมาด้านล่างจะเป็นผ้าและ เป็นเจาะรูนิดนึงนะเดิน trim สีแบบเทาๆด้านข้างขอบด้านข้างจะเป็นหนังเข้าใจได้นะว่าขอบด้านข้างเป็นหนังเพื่อจะให้มันคงตัวนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยคือนี่ ที่วางแก้วมาให้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับแล้วก็ รุ่นนี้ตัวท็อปนะฮะก็จะมีตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ auto high beam traction นี่มีอยู่แล้วเราไปลองนั่งให้ดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไร นี่ ผมว่าตัวท็อปก็น่าเล่น เพราะว่าราคาเนี่ยไม่น่าแรงนะครับ แม้ว่าวันที่มาถ่ายจะไม่รู้ราคานะแผงแดชบอร์ดด้านบนพลาสติก ทำลวดลายแบบ 3D แบบนี้ 3 มิตินะครับ มีที่วางแก้วเหมือนกัน เปิดปิดได้นะครับถัดลงมาด้านล่างเป็นหนังสังเคราะห์นะมีเขียน Veloz ทั้งตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปเหมือนกันไม่ได้ soft นะครับแต่จอกลางอันนี้ชัดเจนคือถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับในส่วนของจอ touch screen ที่ผมถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นจออีกขนาดหนึ่งซึ่งเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับจะแตกต่างกันตรงนี้แหละ คือถ้าเกิดเป็นตัวนี้จะเป็น 9 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวท็อปเนี่ยหรูหรากว่าเป็นจอแบนๆนะครับคือตัวเริ่มต้นเนี่ยจอจะเป็นบล็อกๆเหมือน Honda HR-V นะครับแต่ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งคู่ลำโพง 6 ตัวเหมือนกันไฟฉุกเฉิน นี่แบบนี้ ช่องแอร์ขอบตรงนี้เป็นพลาสติกทำสีเงินตรงกลางจะเป็น gloss black นะครับ Air Auto โซนเดียวนะด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม Push Start มีขอบที่เป็นโครเมียม ตัวคันเกียร์นะฮะก็จะเป็นหนังแบบนี้ นะฮะหัวเกียร์ก็จะเป็นสีเงาๆนะแล้วก็ตัว ซองหนังเนี่ยก็จะเป็นหนังเดิน stitching สีออกแนวแบบเทาๆนะครับ Ambient Light มีมาให้ สีฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ detail ตรงนี้จะเป็นแบบข้าวหลามตัด นะครับส่วนตำแหน่งเกียร์เนี่ยมี P มี R มี N เวลาเข้าเกียร์ D อยู่เนี่ยถ้าเกิดเราตบเข้าหาตัวเป็นเกียร์ S หรือจะ change เกียร์เองได้ รุ่นนี้เกียร์ CVT แต่คุณสามารถ change เกียร์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการขับขี่เป็นไงเดี๋ยวรอชมนะฮะผมไป POV ให้ดูแน่นอน รุ่นนี้นะครับคุณจะได้ตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ แล้วก็ Wireless Charge นี่ขออนุญาตเปิดระบบไฟนิดนึง คุณดู Wireless Charge ดิ ผมใช้ มือถือผมนะ ดูความเร็วนะ ติดไหมติดไหม นี่ติดแล้ว ก็ ผมว่าน่าจะเป็นการเปิดระบบและแต่ลมแรงมากแล้วคุณดูจอ อันนี้ความแตกต่างระหว่างจอตัว 9 นิ้วกับ 8 นิ้ว 9 นิ้วดูดีกว่าเยอะ นี่พูดอย่างนี้เลย 9 นิ้วดูดีมาก แล้วก็เป็นจอแบบแบนแบบนี้นะครับ ตัว Wireless Charge อยู่ที่เท้าแขน ที่เท้าแขนตรงนี้สไลด์ไม่ได้นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์ เปิดขึ้นมานะครับ จะมี power outlet 1 จุด วางของได้เล็กน้อย นะครับ ส่วนแดชบอร์ดก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ตัวจอมาตรวัด TFT 7 นิ้ว เป็นดิจิตอล ด้านขวาเป็นตัวเลขที่เป็นแบบดิจิตอลเหมือนกันวิ่งนะครับ ซึ่งจอเนี่ยสวยนะ เวลาเปิดปิดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ อันนี้ปิดรถ ถ้าเปิดรถ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวเสียงดัง ปิดประตู เปิดระบบไฟ นี่คุณดูจอ งอเป็นไง ก็มีลูกเล่น มีลูกเล่น ต้องบอกเลยว่ามีลูกเล่นนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับท้ายไม่ตัดนะแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นหนังแข็งๆนิดนึงแต่มี grip มาให้นะครับเป็น multifunction ปรับจอในส่วนของฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็คือจอนี้เนี่ยปรับการแสดงผลได้ จะโชว์อะไรนะอันนี้ฝาท้ายเปิดอยู่เขาบอกนะแล้วก็ trip นะ reset trip สั่งบลูทูธเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งนี้ ส่วนด้านขวาเปลี่ยนเพลงคนละโซนกัน แล้วก็ drive นะ drive คืออะไรนี่โหมด power eco เลือกได้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นตัว gloss black ผสมกับตัวพลาสติกทำสีแบบเงินเงิน ปัดเงานิดนึง แล้วก็ฝั่งขวานี้นะครับมีช่องวางแก้ว คนนั่งจะเป็น เปิดสลักนะครับ แต่คนขับเนี่ยจะเป็นที่วางแก้วแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างพวก auto high beam พวกระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ตัว traction control นะครับ ด้านบนกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ยังไม่มีนะ ยังเป็นกระจกแบบก้านแบบนี้ ปกติทั่วไปนะครับ ไฟส่องสว่างภายในเป็น LED แสงสีขาว ที่บังแดดเป็นพลาสติก มีกระจกมีไฟเป็น warm light นะครับ คนขับล่ะ เหมือนกันทั้งตัวเริ่มต้นและตัวท็อปนะ ตรงนี้จะไม่มีกระจกไม่มีไฟ นี่และนี่ผมลองนั่ง เบาะนั่งแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปนะคุณผู้ชมก็จะ ได้เป็นมือทั้งหมดนะฮะยังไม่ได้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเนาะ โอเค นี่คือมุมมองของ Cokey P นะครับในการนั่ง All New Toyota Veloz นะครับตัวพรีเมียมนะตัวท็อปนั่นแหละ คุณดู ความโปร่งกระจกบานใหญ่สบายๆเลย แล้วก็พวงมาลัยกำลังดีนะครับลองปรับดิพวงมาลัยเซตได้กี่ step 4 step ขึ้นลงเข้าออกได้ นะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะ ปรับสลักแบบนี้ ก็นั่งสบาย position การนั่งผมว่าตัวเบาะเนี่ยไอ้ตรงที่เป็น trim ที่เป็นหนังเนี่ยมันมารับสรีระดี แล้วก็ที่วางแขน กำลังได้เลยนะแต่มันไกลกับตัว เกียร์นิดนึงนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย นั่งสบายๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่งเบาะโดยสารแถว 2 แถว 3 กันดูซิว่า All New Toyota Veloz เป็นอย่างไร ดูความโปร่งของตัวแถว 2 เปิดองศาได้ประมาณนี้ ก็กว้างอยู่นะ คือ segment เดียวกันนะครับกับ XL7 หรือว่า Xpander นะครับจะเปิดประตูได้ยาวแบบนี้เพราะว่าเวลาขึ้นลงจะได้สะดวกสบายนะเพราะ ground clearance 205 มิล รถเขาสูงพอสมควรผู้ใหญ่ขึ้นลงได้อยู่แล้วนะครับแผงประตูด้านหลัง พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันนะครับเป็นอีก texture หนึ่งแล้วก็มือจับโครเมียม ที่เท้าแขนเป็นหนังสังเคราะห์สีขาวนะครับแล้วก็ช่องวางเหรียญเนี่ยไม่ได้เจาะส่วนกระจก นะครับลงไฟฟ้าแต่ไม่ได้one touch แล้วก็ลงเนี่ยเกือบสุดเหลือประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่ง นะครับดันไฟฟ้าแบบนี้ ที่วางแก้วจะอยู่บริเวณประตูนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นพลาสติกทำสีเงินเงินนิดนึงที่วางขวดวางอะไรต่างๆนะส่วนเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับรถ 3 แถว 7 ที่นั่ง เบาะแถว 2 เนี่ย คุณสามารถปรับนอนได้นะครับปรับนอนเป็นแคมปิ้งเลย แล้วก็สามารถสไลด์ได้เดี๋ยวผมไปลองนั่งให้ดู นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจาก ห้องโดยสารตอนหลัง All New Toyota Veloz นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือความเป็นรถ ครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาเนี่ยไม่ได้ทะลุล้าน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Veloz เลย จากที่เห็นคือ ด้านหลังของเบาะเนี่ย ตามสไตล์รถปกติก็จะเป็นเรียบๆใช่ไหมอาจจะมีช่องวางเอกสารนิดนึงแต่นี่ด้านบนมี 1 ช่อง 1 ช่อง ช่องเล็กนิดนึง แล้วก็ด้านล่าง 1 ช่อง เฮ้ย และนี่คือเบาะโดยสารที่ผมสไลด์มาสุดเลย นี่คือ setting ที่ผมนั่งสูง 172 โดยประมาณถอยมานิดนึงแบบนี้ เนี่ย legroom ก็ยังเหลืออยู่แต่อาจจะอึดอัดนิดนึง แต่ถ้าเกิดเราถอยสุดล่ะ ถอยสุดของ All New Toyota Veloz เบาะแถว 2 ประมาณนี้เลย คุณดูไขว่ห้างสบายๆ แล้วก็ตัวพนักพิงศีรษะ ยกขึ้นมา นี่ อันนี้คือ setting นะฮะ ชันเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราปรับเอนล่ะ เราปรับเอนนิดนึง นอนได้นะครับ นอนได้แบบนี้เลย ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสบายมาก ผมว่าเอนกำลังนิดนึงอ่ะ น่าจะกำลังสวย นี่ประมาณนี้ อันนี้คือ setting ที่ผมว่านั่งกำลังสบายเลย แต่อันนี้ถอยมาสุด อาจจะทำให้เบาะโดยสารแถว3เนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าสบายมาก กระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านบนมีตัวมือจับ ด้านบนก็จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมแรงลมแอร์ด้านหลังนะครับ มันจะดังนิดนึง ผมเปิดให้ฟังนะ 3 2 1 เนี่ยตัวดูดอากาศ blower เนี่ยเสียงดังนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตนะครับ เปิดสักเบอร์หนึ่ง เนี่ยก็จะมีเสียงนิดนึง แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยซ้ายขวามีมา ซึ่งเวลาเปิดเนี่ยมันสามารถ control ตัวแรงลมตรงนี้ได้ แล้วก็เนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับ เปิดปิด เนี่ยอยู่บนเพดานอย่างเงี้ย ไฟส่องแผนที่ด้านหลังก็จะเป็นแสงสีขาวเหมือนกัน ช่องวางแก้วเยอะ นี่คุณดูด้านหลังตรงนี้จะมีเปิดออกมาเป็นช่องวางแก้ว 1 จุด ด้านล่างนะฮะ ตัว USB เป็น 2.1A 2 ช่องนะ ตรงนี้จะยกขึ้นมานิดนึง แต่ผมบอกเลยนั่งสบายนะ ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดประตู ผมไปลองนั่งแถว 3 ให้ดู เวลาพับทำไงนะครับ อันนี้คือสไลด์เข้าออกนะครับ คือดึงขึ้นแล้วก็สไลด์ แต่เนี่ยเวลาจะพับเบาะ ยกออกมาแบบนี้ได้ ผมมือเดียวผู้ชม คุณผู้หญิงก็พับได้ เพราะว่าไม่ได้หนักเลยตัวสปริงเขาดีดแรงกัน เวลายกออกมานี้ทำให้คุณสามารถขึ้นไปเบาะแถว 3 ได้สบายขึ้นนะครับ เบาะแถว 3 เวลาพับเนี่ยจะเรียบแบบนี้ ผมไปลองพับให้ดู ผมมือเดียวนะ เพราะว่า ผมถือกล้องมือหนึ่ง นี่เวลายกขึ้น เบาะแถว 3 ที่เป็นผ้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองนั่งให้ดู นี่เวลาเราขึ้นมาใช่ไหม พับลงมา จึ๊ก พับขึ้นมาจึ๊ก นี่ถ้าเกิดถอยมาสุดเนี่ย อาจจะติดนิดนึง นะครับคืออย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเวลาคุณนั่งแบบ3แถวจริงๆเนี่ยนะครับเบาะแถว2ไม่ควรถอยมาสุดนะมันเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับคือ sizing เนี่ยมันได้เท่านี้ ถ้าเกิดแก้ปัญหาด้วยการทำอะไรแก้ปัญหาด้วยการพับหรือว่าสไลด์ขึ้นไปนี่เราบีบตรงนี้ได้ เนี่ยเห็นป่ะเป็น step แบบนี้ขึ้นลงได้ง่ายๆเลย ยกขึ้นมานะครับเป็น step เดียวส่วนเบาะหลัง เวลาจะปรับเอนดึงเชือกนี้ นี่ อันนี้คือชันสุดอันนี้คือเอนสุดนะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ยกตัวพนักพิงศีรษะขึ้นมา เฮ้ย ใช้ได้ว่ะคือรู้สึกว่ากว้างดี นะครับอันนี้คือชันสุด แล้วก็กระจกตรงนี้ใหญ่พอสมควรนะครับมีที่เท้าแขนมีที่วางแก้วให้นี่คือเบาะแถว3ของ All New Toyota Veloz นะคุณดูกระจก ใหญ่อยู่นะแล้วคุณดูกระจกด้านหลัง ด้านหลังยังมีที่เก็บสัมภาระเหลืออยู่เลยวางกระเป๋าวางอะไรต่างๆได้นะครับและนี่คือ มิติตัวถังต่างๆนั่งได้นั่งได้แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชม MPV 7 ที่นั่ง3แถวเนี่ยคือเวลานั่งเบาะแถว3เบาะแถว2เนี่ยไม่ควรถอยมาสุดนะเดี๋ยวผมลองพับแล้วผมลองสไลด์ให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่ขึ้นลงง่ายๆ205มิลลิเมตร เวลาพับลงมานี่ แล้วคุณสไลด์ขึ้นนะ สไลด์มาประมาณนี้ครึ่งทาง นะครึ่งทางแบบนี้ เดี๋ยวลองนั่งให้ดู ต้องลองเราต้องลองเราจะได้รู้ว่าสูง172นั่งแล้วเป็นไง การพับเวลาจะพับให้เขา step ขึ้นเนี่ยคุณต้องดึงตรงนี้ นี่ เนี่ย step เดียวเลยแล้วก็ขึ้นปิดประตูด้วยนี่ แล้วก็ดันลงมา นี่เป็นไงอันนี้คือสไลด์ถอยเข้ามาประมาณครึ่งทางไม่ได้ถอยมาสุด legroom เหลือๆนั่งได้นะครับเราพยายามปรับเบาะให้มันเอนเราลองให้ดูเลยนะเราจะได้รู้ว่า Veloz เนี่ยนั่งเบาะแถว3คนสูง172เนี่ยเป็นไงคุณดู legroom นี่สไลด์มานิดนึงนะครับ พนักพิงศีรษะเป็นตัว L คือ sizing นะฮะก็ใกล้ๆกับพวก XL7 กับพวกXpander แหละนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันโปร่งกันนิดนึงใช้ได้ใช้ได้ด้านหลังมีตัว power outlet ด้วย ที่จุดบุหรี่ นะครับก็เสียบพวกตัวพ่วงต่างอันนี้วางของได้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อว่ารุ่นนี้นะครับเครื่อง 1.5 เป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะลองลงจากเบาะแถว3ดูซิว่าคนเดียวมือเดียวเป็นไงหลักการเอาตัวรอดนะครับจาก Toyota Veloz เวลาคุณอยู่เบาะแถว3แล้วคุณจะต้องลงเองทำไงเอามือล้วงตรงนี้จะมีสลักดันเข้ามา ฟับ พับ step เดียวแบบนี้เลย <laughs> ง่ายๆ คลิปนี้ผู้ชมคือข้างในมืดเราจะเห็น Ambient Light แผงประตูแล้วก็ตรงคอนโซลกลาง เฮ้ยดูหรูนะ คือกลายเป็นว่าดูหรูไปเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดระบบไฟให้ดูก่อนละกันว่าตัวท็อปเป็นไง ไฟเลี้ยวนะฮะ Sequential อันนี้ไฟหน้า ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวบริเวณฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว LED นะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยคุณผู้ชม LED เต็มระบบมี Sequential ด้วย Sequential ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ หรูมากแล้วก็ดูดีมากนะ อันนี้เป็น Auto High Beam ด้วยนะสำหรับตัวท็อป มี Auto High Beam เปิดปิด auto นะ ส่วนไฟตัดหมอกเป็นแสง warm light แบบนี้ นะแต่ผมชอบอ่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ Sequential แบบเนี้ย เห็นป่ะ สวยนะ เป็นไฟวิ่ง ด้านหน้าตรง ด้านหน้าตรง นี่ ส่วนไฟท้ายเนี่ย เวลาเปิดไฟนะครับ ตัว LED Light Guiding เนี่ย ยาวมาก ซึ่งมันจะต่อกันทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ นะไฟเลี้ยว LED เต็มระบบนะฮะ ตรงนี้เป็น LED Light Guiding ต่อกันจนถึงโลโก้ Toyota นะครับ แล้วก็ มาถึงตรงนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดคุณขับตามตอนกลางคืนเนี่ย คุณรู้เลยว่า Veloz ยาวแบบนี้ สวยสวยสวยนะครับ คุ้มคุ้มนะครับ เรื่องของความเป็น LED เต็มระบบ แล้วก็เรื่องของความเป็น Sequential เปิดออกมานะครับ ปิด เราเปิดห้องเครื่องให้ดูดีกว่า ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ All New Toyota Veloz นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัว Smart เนี่ยจะมาเครื่องเดียวกัน setting ช่วงล่างต่างๆเหมือนกันนะครับ มาพร้อมเครื่องเบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร ไม่มีโบนะ 106 แรงม้า แรงบิด 138 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ CVT นะครับ Avanza เนี่ยเป็น Speed ใช่ไหมอันนี้เป็น CVT แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนจากขับหลัง Avanza เนี่ยมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วนะครับ ความจุถังน้ำมัน 43 ลิตร รองรับถึง E20 นะฮะก็สามารถเติมได้สบายๆนะ ประหยัดแน่นะ เครื่องไซส์นี้ รุ่นนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยดิสเบรก4ล้อนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ย MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น torsion beam เหล็กกันโคลง นี่ เดี๋ยวไปลองขับให้ดูว่าเป็นไง นะแต่เบื้องต้นคือสเปคดีนะ แรงม้าผมว่าเพียงพอกับการใช้งานแบบ MPV ไซส์ประมาณนี้นะครับ รถครอบครัวแบบ 7 ที่นั่งที่ ไม่ได้ใหญ่มากมายนักนะครับ คือกำลังกระทัดรัดแล้วก็ราคาเนี่ยดีแน่นอนนะครับ ส่วนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัว พรีเมียมนะครับที่แตกต่างจากตัว Smart เนี่ยคือ Toyota Safety Sense มีมาให้ครบเลยคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟส่องพื้น เวลาคุณเปิดประตูนะครับตัว Smart ไม่มีอันนี้ตัวนี้มีนะครับแล้วก็เรื่องของระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ lane keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแจ้งเตือนเวลารถคันข้างหน้าเคลื่อนตัว นะ auto high beam มีมาให้นะเตือนภัยก่อนการชน กล้องมองรอบคัน360องศา แล้วก็จอกลางอัปเกรดจาก 8 นิ้วเป็น 9 นิ้วนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพต่างๆผมว่าจอ 9 นิ้วเนี่ยดูสวยนะครับเป็นจอแบบแบนๆ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้สำหรับ All New Toyota Veloz นะฮะตัวพรีเมียมราคาวันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเปิดตัวพร้อมกันเราทราบพร้อมกันนะครับ แต่วันนี้เราได้มารีวิวกันก่อน มาดูว่าคันจริงเป็นไง คุ้มค่าไหมออปชั่นเยอะขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันจริงๆนะฮะพอเราไปลองจับเนี่ยเฮ้ยมันโอเค มากๆเลยนี่ เป็นไงบ้างผู้ชม หลังจากที่วันนี้พาไปชม All New Toyota Veloz นะครับเป็นตัวพรีเมียม นะก็จะมีทั้งตัว Smart แล้วก็ตัวพรีเมียมนะตัวท็อปเขาเรียกว่าตัวพรีเมียมนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าความเป็นรถ MPV 7 ที่นั่ง คู่แข่งตรงรุ่นของเขาอย่างที่บอกไปนะครับ XL7 นะ Suzuki หรือว่า Mitsubishi Xpander นะครับผมบอกเลยว่าสะเทือนแน่นอน คันนี้ Toyota ด้วยนะครับ3แถว7ที่นั่งด้วย ออปชันก็ให้มาเยอะมาก โอ้โห ไฟหน้า ไฟเลี้ยว LED Sequential ระบบ Toyota Safety Sense Lane Keeping มี Blind Spot มีกล้องมองรอบคัน 310 องศามีกับราคาค่าตัวที่ผมกะนะตอนนี้นะว่าไม่เกิน 900,000 เราทราบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอดูดิว่าราคาเท่าไหร่จะน่าเล่นไหมแต่เบื้องต้นคือเรื่องออปชันเรื่อง sizing เรื่องของการดีไซน์ผ่านเลยนะครับก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ All New Toyota Veloz Premium นะฮะจะราคาเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ